สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้านเบลล่านะครับ ก็วันนี้มีT120เข้ามาแต่งเนาะก็เลยจะรีวิวให้ดูหน่อยอ่ะเข้ามาเลย มาจากช่วงหน้าก่อนนะครับ ช่วงหน้าเห็นหูจับไฟหน้านะครับ อันนี้จะเป็นของโมโทน อันนี้เป็นตัวยาวนะครับ แล้วก็จะเห็นไอ้ตัวสปริงหน้า Öhlins ของT120นะครับ เห็นจะมีโอเคลองซูมไปดูที่ตุ๊กตาแฮนด์อันนี้ตุ๊กตาแฮนด์ของ LSL นะครับ แล้วก็ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับของ Moto Gadget ก็คือสามารถเลือกดูข้อมูลได้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านล่าง อันนี้ยางคันนี้เป็นล้อเดิมนะครับ ใช้ยาง Pirelli STR หน้า 110 หลัง 150โอเคมาดูข้างๆ คันนี้มีกันสะบัด มีติดกันสะบัดมานะครับ อันนี้น่าเป็นของ LSL มีกันล้ม โอเค อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนโลโก้เป็นของโลโก้แต่งมานะครับ ตัวหีบเพลง มีเบาะแต่ง โอเค ดูชุดไฟท้ายนะครับ อันนี้เป็นชุดไฟท้ายของ Analog อันนี้รุ่นเบสดำนะครับ ก็มีเราทำฐานไฟท้าย เพื่อให้ใส่บนบังโคลนเดิมได้ อันนี้ในกรณีของหน้าฝนก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็น้ำไม่ดีสำหรับสายใช้งานอันนี้สวยมาก เห็นโช้คก็เป็นโช้คÖhlins นะครับ ปรับ3จุดนะครับ rebound compression แล้วก็ preload โอเค แล้วก็อันนี้มีท่อของ BC นะครับ ท่อของ BC อันนี้มีโซ่มีโซ่แต่งแล้วก็สเตอร์ซูเปอร์สปอร์ตบังโซ่โมโทนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข็นออกไปดูฟังเสียงกัน มาฟังเสียงท่อนะครับ นี่เป็นท่อตัว BC Sleeper นะ ก็เป็นท่อตัวคลาสสิก แต่เสียงนี่ทุ้มแน่นเลยครับ